สุขให้พลังบวกซึ่งกันและกันนะครับ มองใดว่าเป็นตะว่าว่าเป็นตะเกียบว่าเป็นตะน้อยเขาก็อดเอามันธรรมดามันอยู่คนส่วนหลาย เนาะมันเหนื่อยหมดแหละเราก้าวขาออกจากบ้านบางทีขนาด เราอยู่ที่บ้านเราก็ยังเหนื่อยเลยถูกไหมครับอันนี้เรามาแสวงหาความเจริญเราก็ต้องลงทุนหน่อย ที่สำคัญการลงทุนที่มีมูลค่าประเมินอะไรได้คือจิตใจ ฝึกจิตใจให้อดทนกับทุกๆอย่างให้เป็นการลงทุนกับผู้ใดมีความอดทนมีความคิดมีทัศนคติที่ดี เรื่องพวกนี้มันซื้อขายกันไม่ได้เลยถ้าใครคิดดีทัศนคติดีมีความอดทน พอมีมืออด นะครับวันนี้พี่แอนพี่บอยก็ไปคอนเสิร์ตมา ก็จะไปยาวๆอยู่หลายวันนะครับแต่ว่าแบบช่วงนี้คือพี่กับสิได้มาอยู่ตลอดแล้ว ช่วงกันยาก็จะมีพี่แอนแบบลุยเดี่ยวได้มาก็มาซื้อข้าวซื้อปลาอาหารซื้อชุดซื้อผ้า แล้วก็มือนี้นี่เล็กๆน้อยๆมันอาจจะแค่นิดเดียวสำหรับทุกคนแต่มันก็ ตั้งใจที่จะแบ่งปันเพื่อเติมกำลังใจกันนะครับเอาพี่แอนคุยต่อ
เอา พูดอะไร
ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ อันนี้ก็เป็นรางวัลน้ำใจที่เราตั้งใจที่จะมามอบให้ทุกๆคนนะคะ เริ่มเลยไหมคะ
ครับผม
โอเค เอายังไงดีคะครู
เดิน
ตั้ง
ขึ้นไปข้างบนก็ได้นะพูดถึงอ่ะ ขึ้นไปข้างบนแล้วให้เด็กเดินนี้ก็ได้ ตัวเองขึ้นไปข้างบนก็ได้เนี่ยมันจะได้สะดวก เอาอรดีแบนกลับมาเดี๋ยวนี้ขึ้นไปเต้นน้ำก่อน ฟ้าคู่ฝึกมาหลายแต่ตั้งทีมในทีมหนึ่งบุตรนี่
ผู้หญิงก่อนลูก เรียงแถวมาเลยลูก
อ่า